ไล่โซเลย
สวัสดีครับ นี่
มาจวดเหรอห้องเนี่ยจานห้อง
สวัสดีครับ
คือหอม
ผู้บ่าวเชียงเพ็งอินดี้แมนครับ หลังจากที่หายหน้าไปเป็นเวลา โดนเติบนะครับ ไปเฮ็ดงานอยู่
ไปกินแล้วจานเลย
เมืองลุม
อยู่คิ้งมิ้ง
มื้อนี้กลับมาบ้านครับ สิมาเฮ็ดวิดีโออีก
โอ้ยอย่างทันเด้อบาทพี่น้อง
เก็บไว้ท่าเบิ่งครับ โอ้มา ผมยาวเลย มื้อนี้สิมาตัดผมครับ ตัดผมบริจาคครับ เนื่องในวันตัดผมนี่ต้องฉลองนะครับ เบิ่งติล่ะ
ฮัลโหลไฮ
หมูกระทะครับ
พูดแล้ว
โอ้โหมืดแหน่จักหน่อยหนึ่ง
มีฝรั่งผมมาพร้อมเด้อ
มืดแหน่หน่อยหนึ่งนะครับ เมียบังคับครับนี่ครับ
เอาน้ำยังคือเกลี้ยงอยู่
<laughs> เอาครับก่อนอื่นก็ต้องมัดซะก่อน
อู้นอนเล็ก
พี่เขียดสายบามามัดให้แหน่จักบาทเนี่ย
อาจารย์เหรอ
นี่ครับ
เอา
เอาจานเสียละ
น้องไปละ
บ่ได้อัพคลิปลงจักเทื่อ
ฮันแน่ สวัสดีครับ
ก็อาจารย์ไว้ใส่อ่ะ
เป็นบาร์เบอร์นะฮะ
อาจารย์นี่บ่
จานอยู่ไส
เที่ยวเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวยุดไว้แล้วก็ไปตัดเอาต่อไม่คลิปไม่
อันนี้อนาคตเป็นเกียรติบาร์เบอร์เด้อว่าซั่น แจ้งน้ำเตรียม
โอ้ผมยาวนะครับเนี่ยผมยาวขนาดเลย
ไม่
เออสิเปิดร้านตัดผมอยู่ในอนาคต
วัดจากความสูงนะครับ ความสูงนะครับความสูงเนี่ย
โอ้โห
โอ้บริจาคเลยซุปเปอร์ไซยาเลยเนี่ยนี่ครับนี่ครับ แก้ว
นี่ครับเดี๋ยวมันต้องมัดซะก่อนนะ
ความยาวเดี๋ยวพี่จะแบ่งผมเป็น2ชั้นก่อนนะฮะ
ให้เพิ่นตัดผมให้ครับ
ไปเยอะปีนี่ครับ
อันนี้ เกือบ2 ปีมั้งครับ
บ่มีเงินตัดผมมันต่อไปเอา
แม่นครับ
จงดี
ผมมันจะมี2 layer เนาะ
แม่นครับ
ความเดี๋ยวอาชี
อันนี้ไว้ โมเมนต์เช่าล็อกเลยครับไว้ บริจาค
อันนี้
ไปให้ผู้ป่วยมะเร็ง
เป็นผมสั้นนะเนาะผมสั้นประมาณนี้นะเดี๋ยวอาชีไล่ลงมาอาชีมาจุ่มให้ก่อน
แม่นครับ เดี๋ยวตอนมัดแล้วจะมาเบิ่ง <laughs> ตอนตัดนำครับ
ผมก็หอมใช่ปะ
ผมก็สาใหม่
พอแล้วโอ้ย พอละ
นี่ครับการแบ่งผมครับแบ่งเป็นปอยเป็นปอยจั่งซี้นะ แล้วก็จั่งสิตัดออกครับ โอ้น้ำตาจิไหล
เจ็บแล้ว
พ่อพ่อพ่อ
ครับ พ่อตัดผมนี่พ่อตัดผมทรงคือบิ๊กเด้อครับ
ไปกินเฮ็ดเลยบ่
ใส่บิ๊กมาเบิ่งก่อนนะมาเบิ่งทรงผมบิ๊กก่อนนะทรงผมบิ๊กเป็นจั่งใดเด้อ
ต้องเอามาให้คนเรื่อยๆประกวด
โทษ
พ่อบอกว่าเอาเห็นหนัง
เดี๋ยวฟังนี้ด้วยวันเนี่ยฟังนี้ด้วยวัน
ครับ นี่หลังจากมัดแล้ว
ต้อยต้อยต้อย
มัดแล้ว
เซ่หรอพี่
เอามันคือเด้ซีดเอาบ่
สิตัดได้บาด
ตึงตึงตุ้งตังบอง
ให้แม่ตัดให้แม่ตัด
ตัดใส่ก่อน
ตัดทั้งไตนี่แม่
ใต้ยางนี่
แม่นตัดเข้ามาทั้งหัวนี่เห็นป่ะ
จำหัวด้วยคุณแม่จำหัว
ติ
ตัดเลย
ทางนี้ก็ได้บ่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ค่อยๆค่อยๆตัด
ตัดไอ้เขียดเจ้ามาจับบังตัดน้ำไก่จะคือว่าเขาเลยโอ
วางกัน ไก่คือบ่เข้า
้
โอ้ยอีพ่อกันไก่บ่เข้า
ย โอ้ยน้ำตาสีไหล
จะกินเฮ็ดอีหลีตัวนี้ฮะ
เออโอ
อ๋อลูกไส้เนาะเอาแม่อันนี้
้ยบาด ออกแล้ว
นี่ นี่นึง ครับมาเลยครับ
หนึ่งปล่อยแล้ว
ปล่อยครับโอ้
หัวแบงแล้ว เอาไอ้พ่อตัดอีกอันนึง
30 เซน
โอ้ยพ่อบ่ได้ดอกไปอยู่บ่พ่อ
ไอ้พ่อ ไหนแล้วตัดเป็นอยู่
ได้ ครับได้
เอาจูน
เอาไอ้แขนมาดึงให้แล้วเนี่ย
เอาจูนเอาจูน
แบบ
อยู่พ่อเอาจูนี่จูไหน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 
อันนี้วะเอาพ่อตัด
พ่อ
ยับมา
เอานี่เอาอยู่เลยครับเด้อนี่เลยเอาเลย
อ๋อเบิ่งแน่เหรอตัดถือว่าน่ะ
ถือแล้วถือแล้ว
เออเอา
ถือ เลยแล้วพ่อนี
โอ้จะเป็นนานี่ตั้งใจคักเลย
่
นี่ออกแล้วเกี่ยวกับ
ตาไหลแล้วเจ็บตัวนี้ตา
ออกอะหนังหัวค่อยออกอะ
บ่อยู่ความซึ้งนะครับ
บ่แตะเกามันต้องมัดสองจุกเด้
ซึ่งก็ว่าเจ็บ
ไปเลยไปเลย
จับ
ไอ้พ่อจับชูเนี่ยชูเนี่ยนี่โอ้
ขาดแล้วว่ะเลย
อันนี้ประมาณ35เซนติเมตรนะฮะ
เอาขี้ไอ้เขียดตัดอีกวันให้ตัดออกให้มันเบิด
ได้บ่
เลเยอร์เลเยอร์ จะอยู่บ่
เอา จะปะต้า เบาๆหน่อยสิ
เอานี่โคตรเบาเลย
<laughs>
ไกลก็ได้
ฮอดเวลาก็ต้องตัดครับ ธรรมดา
โอเคครับ
โซฮานบูตัดเด้อหัวเจ้า
ฟ้าไปตัดอยู่บ่ตัดอยู่บ่
ฮะ
นี่แล้วจุก วันตัดอยู่บ่แล้วจุก
มีไง
เอา
สุดท้าย
คนละจุกเขา
วันมาตอนนี้วันเนาะ น้ำเมฆ
บอกว่าต้องเจ้าของหัวบ่บางแล้วเบิ่งทรงผมยาวไว้หัวบางเบิด
โอเค
เย
เป็นที่
้
เส้นที่สาม
มาวันน้ำเมฆมา อ่ะ
เส้นที่สี่ไปแล้ว
ดูผมฉันสิ
นะโม
โอ้ยคือสิสมใจเนาะ
จำ
ขอให้บ่เข้า
ไหนล่ะอันจุกว่านี่อยู่ไหนวะ
เจ้าสิให้ข่อยจ้องไว้จุกเดียวนี่ล่ะ
เอาไหนล่ะจุกอยู่ล่ะจุกผมอยู่ไหน
บิ๊กบอมก็มาเอ้ามาได้กดอัดอันตัวนี้
เดือช่วงนี้เดือช่วงนี้
อ่ะ action
เดือช่วงนี้ครับ
นี่ครับออกมาแล้วโอ้โห
ก็เดี๋ยว
น่าเปลี่ยนเลยเนาะ
เอาช่วงบิ๊กบัม
เฮ็ดเป็นรองทรงรองทรงรองทรง
เดี๋ยวบิ๊กบัม
ต้องทรงสูงพร้อมแล้ว
รองทรงสุ ให้เป็นรองทรงต่ำ
บิ๊กพอรอบ่ครับ
บ่แม่นมันสูงบ่ได้เด้อ้ายมันมี
ไม่เหรอ
บ่เดี๋ยว
หนังจังซี้แหม
สีรองทรงต่ำให้แล้วก็สี มันเกิดเป็นอัน
นี่ครับ
ขามัน
หลังจากที่ตัดออกแล้วครับ
ลูกตรงเฮ็ดอันนี้มันพอ
หัวก็ตัดได้นี่
มัน บาดเจ็บมันก็ให้ลูกมันไป
โอ้โห หายไปเลย
แล้วก็ไปหาให้ แต่ว่าพอมันก็เบิ่ง
หลังจากหันที่ให้พี่เขียดบาร์เบอร์มาแต่งทรงให้ครับได้ล่ะ
โซฮัน
พี่ มาแต่งทรง เฮ็ดให้มัน ดูดีว่าเป็นทรงเฝ้าบ้านเด้ออย่าเอาทรงเฝ้าบ้านเลยบ่กล้าเลาะบ้าน <laughs> หัวเป็นปวก <laughs> นี่ครับ
ไอ้โหลเครื่อง
พร้อม
ได้เวลาตัดครับก็เลยต้องตัดครับ
เป็นไรครับไม่เป็นไร ส่งอะไรนะเดี๋ยวตามไปฉันนะใช่ไหมตามไปฉันใช่ไหม
เออตัดให้มันออกไปหั่นน่ะให้มันไม่ใช่ทรงเฝ้าบ้านก็พอ นี่ครับ
โอ้ตรงนี้มันแหว่งเนาะเดี๋ยวผมจะไถขึ้นไปให้สูงมากเลยนะฮะเพราะว่า เรานี่คือ ไอตอนที่เราตัดทำช่อเนี่ย ผมมันจะอันนี้นะฮะ
เอาทรงนักเรียนเอาทรงนักเรียน
ทรงเรียนนะ
เออทรงนักเรียน
ทรงเรียนแบบผู้ใหญ่นะ
นักเรียนผู้ใหญ่อย่างไร
อ่ะเสร็จแล้ว
โอ้ยก็เฮ็ดดีๆ เออ <laughs> เดี๋ยว
บดนั่งกินเหล้าเนี่ยร้านเบียร์เนี่ยเอ้ยร้านบินเนี่ยโอ้ยไปไอ้พวกเรียนบดนั่งกินเหล้าเนี่ยครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นตัดแล้วก่อนครับจะมาเบิ่งครับเออ มั่นใจมั่นใจ
ดึกมากคือไปนอนหนาววัน
โอเค <laughs>